ทวนธน คำมีศรีเจ้าของฉายาไอ้หนวดเหล็ก เป็นอีกหนึ่งตำนานพระเอกมาดเท่จริงๆ สำหรับทวนธน คำมีศรี อดีตพระเอกชื่อดังที่เคยฝากผลงานไว้อย่างมากมาย เห็นทีจะโดดเด่นนั่นคือภาพยนตร์ไอ้หนวดเหล็ก ที่ฉายครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ทำให้แฟนๆ หลายคนต่างก็ชื่นชอบและติดตามผลงานของเขาอยู่ตลอด กับสไตล์บทแอคชั่นภูธรที่ใครก็ต้องยกนิ้วให้ในยุคนั้น ซึ่งในชีวิตปัจจุบัน ทวนธน คำมีศรีอายุเข้าเลขแปดแล้ว แต่บอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นยังคงดูหล่อเท่ไม่เปลี่ยนเลยทีเดียว แถมในอดีตยังเคยนั่งตำแหน่งผู้แทนสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง รวมไปถึงหนึ่งในสมาชิกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครอีกด้วย ส่วนทางด้านตำนานภาพยนตร์ไอ้หนวดเหล็ก ที่ถูกฉายขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ข้อความบนใบปิด อดุลโปรดักชั่น โดยอดุลบุญเสริฐผู้สร้างเกวียนหักและเตือนใจเสนอ เรื่องจริงที่เกิดขึ้นในบ้านนี้ เมืองนี้ สมัยนี้ เหยื่อรายต่อไปอาจเป็นลูกหลานหรือท่านเอง ดุลยพิจิตรกำกับการแสดงไอ้หนวดเหล็กเตือนใจภาคสอง นวรัตน์ยุคตนันท์ อรัญญานามวงศ์ นิรุศิริจันยา ดามดัสกร เกชาเปลี่ยนวิถี ลักษณ์อภิชาติ นิตภูมิพัฒนายุทธ สมศักดิ์ชัยสงคราม ล้อต๊อก สีเทา เทพเทียนชัย กัญจนาไดเยอร์ ชาตรีเพชรศิริกุล ทวนธน คำมีศรีเป็นไอ้หนวดเหล็ก อดุลบุญเสริฐผู้อำนวยการสร้าง พรนิติวิริยศิริถ่ายภาพ ปัดสุวรรณสอนเพลงประกอบ ทวนธน คำมีศรีดำเนินงานสร้าง ซึ่งภายหลังจากเพจดังโพสต์โปสเตอร์ใบปิดหนังก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงหนังเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องนี้สร้างจากความจริง เป็นเรื่องราวของพี่ชายผม วิรัตคงภักดี บุคลิกหน้าตาพี่แกเหมาะมาก ติดตามผลงานแกตั้งแต่เตือนใจ ซีนที่สอบสวนผู้ต้องหานั่งบนเก้าอี้ แกเหมือนตำรวจมากเลย เหมาะมากกับบทตำรวจนอกเครื่องแบบ ไอ้หนวดเหล็ก มอบเยี่ยมนักแสดงทุกท่าน รวมทั้งผู้สร้างเยี่ยมครับ ไอ้หนวดถึงจะใส่แว่นดำแต่ก็เห็นแววตา